สวัสดีเพื่อนตอนนี้เฮียอยู่หน้าปากซอยแบริ่งห้าสิบแปดนะครับแถวบางนานะครับมาตามหาร้านเพื่อนสมาชิกนะครับเป็นร้านกาแฟที่เปิดในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะป่ะ นี่เราสามารถจอดรถตรงโลตัสนี่ก็ได้หรือจอดริมทางก็ได้นะครับแต่มีช่วงเวลานะลองดูเอาแล้วกัน ร้านจะอยู่ทางนี้นะครับ ไปไปเดินตามหาดู ร้านจะเป็นสไตล์แบบบนรถเข็นง่ายๆอย่างนี้นะนี่เจอแล้วนะครับ ชื่อร้านเวสคัพเวสคัพนั่นเองนะครับ โยโย่เวสคัพ นี่นะร้านเวสคัพ ชิวๆพวกกันอยู่ในกลุ่มคนหน้าหม้อคอกาแฟแล้วพวกกัน นี่มาจังหวะตรงเที่ยงนะ กาแฟเสร็จแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อ
<laughs> ใช่ครับผม อยู่แถวนี้เหรอครับพี่
พระรามสองครับ
โอ้โห ยังไกล เรียบร้อยครับพี่ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธครับผม
อ๋อ กี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นครับ
อันนี้พิกัดอะไรวะ
อันนี้เหรอพี่ สุขุมวิทเส้นสุขุมวิทร้อยเจ็ดอยู่หน้าซอยแบริ่งห้าสิบแปดฮะ
แบริ่งห้าแปด
จอดรถหน้าร้านได้เลย
ก็เจอ ที่เอาเมนูเที่ยงคิดลาเต้
อ๋อ หวานน้อยหวานปกติพี่
ปกติครับ
ได้ครับผม
ตัวนี้ได้ปะบราซิลลาวนี่ปะ
ไม่พอพี่
พอไหม
มีลุ้น
อ่ะมีรุ่นเค
เดี๋ยวลองดู บราซิลลาวครับผม เวสครับก็คือ เวสเนี่ยก็คือเวสป้าครับพี่
อ่า
เป็นสิ่งที่ผมรักอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมชีวิตผมจะทำงานประจำมาตลอดตั้งแต่เรียนจบม หกอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ พอมารู้จักกับเวสป้าเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบความอิสระเราเราแม่งอยากเป็นอิสระแล้ว ก็เลยแบบ ก็มีความฝันที่อยากเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยฮะฝันมานานแล้วก็แบบไม่ได้เปิดสักทีด้วยด้วยเรา อยากมีร้านที่แบบต้องใช้เงินแบบ เกือบหลายแสนอย่างเงี้ยซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เปิดอะไรเงี้ยครับก็เลย ขายท่อเวสป้าท่ออะคาโปวิก ขายอะไรต่างๆจนจนได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ลุยเลยซื้อของจัดเลยด้วยด้วยงบ สองหมื่น กว่าบาทที่เราหามาได้อย่างเงี้ยด้วยด้วยอะไรที่เราเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เปิดแม่งเลยแล้วก็ทำเลย ก็ก็ ออกจากงานประจำเลยครับผมแล้วก็เพิ่งมาเปิดได้ห้าเดือนแล้วฮะเวสป้ากับกาแฟมันทำ มันทำให้ผมเนี่ยปลดโซ่ของตัวเองอะที่แบบ เรา ต้องทำงานประจำต้อง เป็นลูกน้องคนอื่นหรือว่าแบบทำอะไรตามใจได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็เลย ไอเวสป้าเนี่ยทำให้ผมแม่งชอบอิสระอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำตรงนี้ครับผมหลักๆก็จะเป็นตัว house blend เราก็จะเป็นเทพเสด็จฮะเรามีครบ ครบทุกขั้วเลยก็คือขั้วอ่อนขั้วกลางขั้วเข้มเรามีตอบโจทย์ลูกค้าหมดเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี
ใช้ใช้ต่างกันยังไงคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม
ถ้าเป็นถ้าเป็นอเมริกาโน่อย่างเงี้ยฮะก็จะมี ถ้าลูกค้าไม่ไม่มีโจทย์เลย เราก็จะแนะนำคั่วอ่อนก่อนนะครับเพราะคั่วอ่อนเนี่ยมันจะได้รสชาติที่เป็นเมล็ดมันของมันเลยจริง ๆนะครับ ถ้าเป็นคั่วเข้มเนี่ยถ้าทำกาแฟน้ำก็จะมีความขมมีความไหม้ เราก็ต้องถามลูกค้าก่อนว่าเขาชอบแบบไหน มีมีในใจมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีแบบ single origin มาบ้างเป็นบางช่วงเงี้ยฮะแบบบางช่วงผมก็หามาได้อะไรเงี้ยฮะก็จะมีให้ลูกค้าแบบกินในราคาแบบบวก สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทอะไรเงี้ยฮะก็ไม่แพงมากแล้วก็ลูกค้าได้ได้กินเม็ดที่เป็นอีกเลเวลหนึ่งอะไรเงี้ยอ่าอยู่เส้นสุขุมวิทร้อยเจ็ดฮะหน้าซอยแบริ่งห้าสิบแปดฮะอยู่ตรงข้ามกับเรือนไม้หมอนครับผม
อยู่ใน
อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวยอดเฮงฮะก๋วยเตี๋ยวก็เด็ดอย่างนี้เลยครับผม
ที่
เพราะเราไม่ได้มาจากสาย drip แต่ว่าแต่ว่าก็ยังก็ก็เริ่มสนใจแล้วฮะ